ระหว่างแต่งหน้าไปเรียนกับไม่แต่งหน้าไปเรียนเราเลือกอะไรครับ
ต้องแต่งอยู่แล้วค่ะ
แต่ง
ทำไมเราถึงต้องแต่งหน้าไปเรียนครับ
ก็คนต้องสวยทุกวัน
เพิ่มความมั่นใจ เราอะทำไมถึงไม่แต่งหน้าไปเรียนได้
ก็แบบตื่นเช้าแล้วก็ง่วง
ระหว่างทฤษฎีกับปฏิบัติแดนนี่กับปิงจะเลือกอะไรครับ
ผมเลือกปฏิบัติครับ
ทฤษฎีครับมันต้องมีทฤษฎีก่อนปฏิบัติ
แสดงว่าสายเรียนทฤษฎีเลย ถ้าขึ้นมหาลัยเลือกระหว่างรับน้องกับไม่รับน้องเลือกอะไรครับ
ไม่รับค่ะ
ไม่รับเหรอ
มันดูน่ากลัวค่ะหนูเคยเห็นแบบในหนังด้วยอะไรเงี้ยมันดูแบบโหดร้ายรุนแรงอะ
รับค่ะแต่จะได้มี connection เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ให้ใส่ชุดไปเวทกับใส่ชุดนักศึกษาเราจะเลือกอะไรครับ
ชุดนักศึกษาครับเพราะว่าเราจะได้โฟกัสกับการเรียนมากขึ้นครับ
แล้วเราล่ะทำไมถึงอยากใส่ชุดไปเวท
ชอบการแต่งตัวค่ะแต่งสไตล์เราอะไรอย่างนี้
สไตล์หนูนี่คือค่อนข้างจะจี๊ดจ๊าดพอสมควรเลยหนูเป็นลูกครึ่งไหน
ไนจีเรียค่ะ
แล้วเราพูดได้ไหม
ไม่ค่ะ
ให้เลือกระหว่างเรียนเช้ากับเรียนบ่ายเลือกอะไรครับ
เรียนเช้าแล้วนะครับตอนเช้ามันสมองแล่นนี่ครับปูดปลาดี
ไม่ใช่อะไรจะได้รีบเลิกไปกลับบ้าน
เรียนบ่ายครับเช้าตื่นไม่ได้ครับตื่นไม่ทัน
พี่เชื่อนะว่าเราเนี่ยไม่ตื่นตอนนี้ก็ไม่ตื่น
ครับ
ก็ฉันมันง่วงนอน
ถ้าผู้หญิงเขาเรียนเช้าแล้วทำไง
ก็เรื่องของเขาครับก็เรื่องของเขาครับ
และไม่ว่าเราสองคนนะครับจะเลือกเยอะแค่ไหนก็เลือกแมทได้ทั้งหมดที่ม.รังสิตเยอะนะ
อะไรเยอะครับ
ก็หลักสูตรเยอะเลือกได้หลากหลายที่ม.รังสิตใครอยากรู้เพิ่มเติมเข้าไปที่เพจม.รังสิตได้เลย
เพราะม.รังสิต
เยอะนะ